เอาละครับวันนี้โปรภูมิครับแพ้ว5จังหวัดมาเดินหนอนครับ เท็กซัสเท็กซัส บอกเบื่ออังกี้แล้วเล่นเท็กซัสดีกว่าครับเอาละ ไปยังวิ่งยังวิ่งรอบสองยัง
ให้มึงวิ่งดิ ไม่วิ่ง
กระตุ้นมันกระตุ้นมันค่อยๆดึงสายเข้าหาตัว <laughs> อย่าไปจับสายไว้เดี๋ยวปล่อยมือไม่ทัน
แวว
ไปยัง <laughs> ลากเข้ามาไม่ช้าๆช้าๆลากมาช้าๆช้าๆ เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ ทำการกระตุ้นปลาอยู่นะครับ ส่งยันลูกบัวเลย <laughs> ลากเข้ามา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 
เอาเร็วเอาเร็ว
วิ่งแล้ววิ่งแล้วปล่อยดิอย่าลากดิพอลากเลย
ปล่อยไหนแม่งคาย
ฮะ เก็บสายดูดิเก็บสายดูดิ ช้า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 ลดคันลงช้าช้า ช้า เฮ้ยเฮ้ยไม่คายไม่คายวิ่งแล้วสับสับสับวัดวัดลดคันลงลดคันลง
วัด
หนึ่ง
เสียงดวงนะ
สองสามวัดโอ้ยโดนโดนไหมโดนครับโดนแล้วผม โปรภูมิ
ได้แล้ว นอนนอน
เอ้ยมันเก่งว่ะ โอ้โห
เหยื่อนอนครับเหยื่อนอน
นะครับ เป็นยังไงความรู้สึกเท็กซัสครั้งแรก
โอ้
เป็นไงครับเป็นไงเป็นไงไอ้บอกอะไรครูเล็กหน่อยบอกอะไรครูเล็กหน่อย
ปลาตกเมื่อไหร่ก็ได้
แต่ถ้าไม่ได้
ถ้าไม่ได้แห้วครับ
ไหนไปดูนี่ดูนี่
โอ้วันนี้ได้ครับสองหอ
โชว์โชว์ผลงาน ได้กับอะไรครับ
ได้ครับเท็กซัสมั้งเขาเรียกอะไรเท็กซัสนอนนะ
เท็กซัส เท็กซัสนะไม่ใช่อังกฤษนะ
ครับ
โอเคครับผ่าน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  ไหนจับเที่ยวจับตะกงตะกั่วหลุมมีหรือเปล่าเท็กซัสมีตะกั่วก็เขาบอกเนี่ย
มีครับมีครับ
แล้วดูดิลูกปงลูกปัดมีครบนะโอเคครับผ่านผ่านผ่าน
สวยครับตัวนี้
ชุดนี้ประกอบเองกับมือครับเอาปลดปลาแล้วก็ปล่อยไปครับ
เฮ้ยปลามันตัวใหญ่มากเลย
ลงไปปล่อยครับพาไปปล่อยอันนี้เราตกเป็นเกมกีฬาอย่างเดียวนะครับ เก่งครับวันนี้โปรภูมิเก่งมากๆเลยครับ <coughs> เกือบตายครับ <laughs> โอ้ยกัด2 ทีเองนะได้เลยเห็นไหม โอ้โหกระโดดออกจากมือเป็นไงเป็นไงเยี่ยมเยี่ยมไหมให้ปรบมือให้ตัวเองอ่ะ หันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางนี้
สุดยอดครับ
โอเคเอาเดี๋ยวดูตัวต่อไป ครับ เท็กซัส แต้มที่2ของน้องภูมิครับวิ่งใช่ไหมใจเย็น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  วิ่งรอบที่เท่าไหร่แล้ว
3แล้วครับ
วิ่งรอบที่3แล้ว <laughs> ขี้แล้วมั้ง
sam lek ยังไม่วิ่งมา
สับ
เอายัง
หนึ่ง ตึงยังสอง สามอู้โอ้อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ เฮ้ยต่อไม้
เฮ้ยอย่าบ้าดิเฮ้ย
โอ้โหเฮ้ยปลาหรือจระเข้วะ
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย พาเข้าต่อครับ
แดแดแด
โอ้ยต้นกล้วยครับ โอ้โห ตัวนี้ปลาตานี เฮ้ยคันหักคันหัก ไหนปลา ว้าวได้ปลา โอ้โหปลาซ่อนอยู่ข้างล่าง โอ้โหฝีมือมากวันนี้
ปลาอยู่นี่
อ๋อรอบที่สองครับรอบที่สองแต้มที่สองแล้วนะ
เป็นไงครับ
เก่ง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 มากเก่งมากเก่งมาก
ปลาจ๋ากัดข้าทำไม
ปลาจ๋าอะไรนะอะไรนะ
ปลาจ๋ากัดข้าทำไม
คิดได้ไงวะ
นี่ครับแต้มที่สองครับตัวเดิมเลยครับ
เฮ้ย
เต็มคำครับ
เฮ้ยไม่ใช่ปลา <laughs> ทำไมปลาหงายท้องวะ
อ้าปากนี้
เฮ้ยจับจับจับรอมาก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 เอาปลดปล่อยปลดปล่อย
โอ้สุดยอดโอ้ยมด
นี่ วันนี้น้าสามจะมีโอกาสได้ตกไหมในป่า
โอ้
เอาปลดเลยลูกปลดปลดปลดเฮ้ยครีมอ่ะ
เข้าลึกนะ
ครีมอ่ะ
ครีมอยู่ที่รถสามมีครีมไหม
เดี๋ยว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 หยุดก่อนนะแป๊บเดียวครีมมาแล้วปลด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 
เดี๋ยว
เวลาปลดเบ็ดออกจากปากปลาเนี่ย อย่าปลดกับมือเปล่าๆนะครับไหนน้องครีมเอาน้องภูมิเอาครีมมาละอย่างน้อยไม่มี
gripper ไหนครับ
ไม่มีเฮ้ยไม่ต้องใช้ gripper ก็ได้
ปลาตัวใหญ่
เนี่ยถ้าไม่มีครีมมันลำบาก รีบปลดรีบปล่อยมันไปมันเจ็บหนัก
มือสั่น
โอ้วันนี้น้องภูมิสองแต้มแหละปลากำลังตามเลยนะเนี่ยเมื่อกี้อ่ะ <laughs> โอ้แต้มที่สองหล่อมากหล่อมากหล่อมากดึงเบาๆนะดูทิศทางคมเบ็ดให้ดีปลาจะได้ไม่ช้ำมาก อย่างงัดอย่างงัดมากอย่างงัดมากสงสารมันพยายามให้เขาอย่าให้เขาบอบช้ำมากเกินไป นั่นแหละเบ็ดเราใช้เบ็ดเบอร์เล็กอยู่แล้วปล่อยเลยปล่อยเลย โอ้เก่งเก่งเก่งโอ้ฮะพามาเดินหนอนวันแรกครับ อันนี้น้องภูมิกดไปสองแต้มแล้วนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ เด็กคนนี้ <laughs> ยังไงดี เราเอายังไงดี อนาคตเราจะเป็นนักร้องใช่ไหม
ครับ
ถือ gripper ถือไมค์เลยอะสักบทเพลงสักหนึ่งบทเพลงไหม
ปลาจ๋าหนีข้าทำไม
<laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราดูแต้มต่อไปครับ กูชอบมากเลยปลาจ๋าหนีข้าทำไม ปลาจ๋ากินข้าทำไมไม่ใช่เหรอ
ปลาจ๋ากัดข้าทำไม
อ๋อปลาจ๋ากัดข้าทำไมโอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันครับผม
เป็นไงครับคุณ sam lek หนึ่งสองไม่เหลืออุ้ยตัวใหญ่ด้วย
กูรอดแล้วครับ
เฮ้ยอะไรวะ
อุ้ยรอดแล้วครับ
ปลาจ๋ากัดเขาทำไม เขาจะแห้วอยู่ลูก
อุ้ยโทรศัพท์ ปลาจ๋ากัดข้าทำไมงามงามงาม ไหนคีที่ไหน
ครีม หมดแล้วอ่ะ
สวยงามครับ หนอนอยู่ไหนวะเนี่ย
นี่
วันนี้เรา พาน้องภูมินะครับ มา เล่นเท็กซัสนะครับ วันนี้ไพ่ดีครับไพ่ดีเข้าตองครับวันนี้ <laughs> สามตองสามวันนี้ตองสาม
อีก3 แต้มอีก2 แต้มของใครอะครับ
เอา
เอา
แถลงน้ำ ชิบหายเลยครับ <laughs> ไปไม่ได้ครับ ต้องลงไป
ดู
เทหมดหน้าตักครับ สุดยอด แต้มที่4ของน้องภูมิครับ นี่ เฮ้ยแต้มที่3นี่หว่า <laughs> แต้มที่4ของวันนี้ดูจะได้ไม่ได้ ปลาช่อนจ๋ากัดข้าทำไมนะครับ วิ่งกี่รอบแล้ววิ่งกี่รอบแล้ว ฮะ
เดี๋ยวมันไม่วิ่งทีอะ เอาเลยนะ
ถ้ามันไม่วิ่งเราวิ่งเอง
เห็นลงเลยไหม
ส่งสายแบบมือใหม่ครับอีเก้อีกัง จะเก็บสายไว้ทำไมเนี่ย
เช็คสายเผื่อมันยังอยู่
อ๋อเช็คสายเช็คสาย
อยู่เปล่า
ยังอยู่ไหม
ปลาตกเมื่อไหร่ก็ได้ใจเย็นๆ ยังอยู่
อยู่ไหมวิ่งไหม
วัดสวนเลยไหม
จะเอายัง
นับ
อ่ะ1 2 3 ปลาช่อนจ๋ากัดข้าทำไม อ๋ออันนี้ยังไงแนะนำวิธีการวัดว่าวเหรอ
วัดวืดนะครับ
แต้มนี้ได้กลับมาแต่หนอนนะครับเดี๋ยวไปดูแต้มต่อไปครับ
เฮ้ยแต่เหยื่อมันเหมือนโดนกัดนะ
ครับก็ จบลงไปอีกหนึ่งทริปครับ <laughs> กับ คลิปวิดีโอตกปลาที่ว่ากันด้วยเหยื่อปลอมนะครับในฉบับ sam lek ครับ วันนี้เปลี่ยนแนวนิดหน่อยครับ พามาเดินหนอน เท็กซัสเท็กซัสที่เขาว่าเท็กซัสเท็กซัสกันนะ <laughs> พวกผมก็ มือสมัครเล่นนะครับมาเล่นกันกับน้องภูมิพอดีน้องภูมิอยากจะให้ พามาเล่นเท็กซัสบ้างไอตัวผมเองก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายก็ไม่ได้สอนอะไรนะฮะก็ ถือเป็นการเรียนรู้ด้วยกันสองคนนะครับผมพอมีความรู้ปลาก็มาตกกันกับน้องนะครับ มี ลักษณะท่าทางยังไงก็อย่างที่เห็นนะครับเก้ๆกังๆครับตามภาษามือใหม่อย่าถือสากันนะครับผมดูกันขำๆฮาๆนะครับก็เดี๋ยวพบกัน คลิปหน้าครับ เดี๋ยวเราจะเอาอะไร มาตีดีเดี๋ยวรอดูดีกว่าครับไปขอเวลาคิดก่อนนะฮะแต่ว่า ฮาไม่ฮาไม่รู้ผมฮา ใค <laughs> รจะฮาหรือเปล่าไม่รู้วันนี้ผมฮามากเลย แล้วกลับมาพบกันครับแล้วกลับมาพบกันในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับขอให้นักตกปลาทุกท่านมีความสุขกับการตกปลาด้วยเหยื่อปลอมนะครับผมวันนี้ สวัสดีครับ